เช็ค two two วันนี้ก็บรรยากาศเหมือนงานวัดของจริงเลยนะฮะมีมองไปเวทีนู้นมี แดนเซอร์ ใส่ขนนกเต้นกันอยู่ด้วย
โอเคไมค์กลับมาแล้วฮะสวัสดีทุกคนครับ โอเคฮะ
เดี๋ยวให้พี่นัทพูด เข้าเพลงต่อไปดีกว่าฮะ
โยนมาอย่างนี้แหละครับ เพลงต่อไปครับก็ ชื่อเพลงว่าอีกวันครับ
แล้วยังไงฮะเพลงนี้มันยังไงฮะเราไม่ปล่อยผ่านครับ
ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราได้มาเล่นที่นี่ฮะ
โอเคโอเคโอเค
แล้วก็เป็นอีกวันหนึ่งที่แฟนคลับเรามาให้กำลังใจเยอะเหมือนเดิม อ่ะเข้าไปยังไงต่อ
เดี๋ยวก่อนจะร้องเพลงต่อไป ขออะไรอย่างหนึ่งได้ป่ะ ช่วยกันกรี๊ดเรียกแขกแบบว่าคนที่เขาดูเวทีอื่นอยู่เนี่ยให้เขารู้ว่าเราเล่นแล้วได้ไหม หนึ่งเดี๋ยว หนึ่งสองสาม เยี่ยมมาก